อเล็กซิส ซานเชซ อยากกลับบ้าน อดีตแข้งหงส์ฟันธงแข้งเนื้อหอมคนนี้ย้ายมาซบแมนยูแน่ อดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิเคราะห์ว่า แมดดิสันและแจ็ค กรีลิชคนไหนเหมาะสมกับทีมมากกว่ากัน
อเล็กซิส ซานเชซ กองหน้ากึ่งปีกทีมชาติชิลีของปีศาจแดง เตรียมย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ อเล็กซิส วัย 31 ปี ย้ายจากทีมอาร์เซนอลมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา แต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ โดยซัดไปเพียง 5 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ จากการลงเล่นทั้งหมด 45 นัดรวมกันทุกรายการ ในฤดูกาลนี้ถูกปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมตัวไปใช้งานแต่ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ซัดไปเพียง 1 ประตูจากการลงเล่น 15 นัด และดูแล้วไม่น่าจะได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า ล่าสุดสื่อชิลีระบุว่า อเล็กซิส ซานเชซ เตรียมโบกมือลาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับทีมในบ้านเกิดอย่างโคโลโคโล ซึ่งเป็นสโมสรที่อเล็กซิสเคยย้ายไปร่วมทีมแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาล 2006-2007 ตอนที่ยังค้าแข้งอยู่กับอูดิเนเซ่ อดีตดาวยิงลิเวอร์พูล อย่าง เอมิล เฮสกี้ เชื่อว่า แจ็ค กรีลิช จอมทัพคนสำคัญของแอสตันวิลล่า จะลงเอยด้วยการย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงจบฤดูกาล 2019-2020 ถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าผลงานจะย่ำแย่ แต่ดาวเตะวัย 24 ปีคนนี้กลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแตกต่างจนกลายเป็นเป้าหมายของทีมชั้นนำในอังกฤษ เฮสกี้เคยอยู่ร่วมทีมกับแจ็ค กรีลิชมาแล้ว เชื่อว่าแข้งดาวรุ่งรายนี้จะได้ย้ายออกจาก วิลล่า และจะไปสวยกับปีศาจแดงที่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นอยู่เคียงข้าง เฮสกี้กล่าว มีโอกาสที่กรีลิชจะย้ายไปอยู่กับแมนยู ในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมไม่คิดว่าแจ็คจะอยู่กับวิลล่าเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลง แจ็ค กรีลิชจะไปได้สวยกับแมนยู เขาเป็นมิดฟิลด์จอมทัพและเป็นนักเตะแบบที่พวกเขาขาดไปในช่วงหลัง ตอนที่พวกเขามีบรูโน่แล้วแต่ถ้าพวกเขาได้นักเตะที่สามารถทะลุทะลวงจากมิดฟิลด์มายืนคู่อีกคนก็ดี คนที่ว่าก็คือแจ็ค ผมได้เล่นกับเขาตอนผมอยู่วิลล่า เขาหนุ่มมากมักมาซ้อมกับเรา และเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ อดีตหัวหอกหงส์แดง กล่าวทิ้งท้าย อดีตแข้งดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโจนาธาน กรีนี่ ได้ออกมาวิเคราะห์เจาะลึกระหว่างแจ็ค กรีลิชกับเจมส์ แมดดิสันว่าใครเหมาะสมที่จะกลายร่างสวมยูนิฟอร์ม ของทีมโอเล่ กุนนาร์ โซลชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์มากกว่ากัน และเริ่มเดิมทีนั้น ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ ได้ตกเป็นข่าวกับเจมส์ แมดดิสันหลังจากที่เพิ่งคว้าตัวแฮร์รี่ แม็กไกวร์มา แต่เป็นที่เชื่อกันว่าค่าตัวของนักเตะจะมีราคา ราวๆ 100 ล้านปอนด์ หลังนักเตะยังเหลือสัญญาถึงปี 2023 และมีข่าวออกมาว่า ต้นสังกัดอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะจับนักเตะรายนี้ขยายสัญญาฉบับใหม่ จึงทำให้กระแสข่าวช่วงหลังเทไปทางแจ็ค กรีลิช ที่มีค่าตัวถูกมากกว่าราวๆ 60 ล้านปอนด์ ซึ่งว่ากันว่าแฟนบอลของทีมชอบแข้งรายนี้มากกว่า เนื่องจากเป็นนักเตะที่ดุดันและมีแพชชั่นกับเกมสูง ล่าสุดโจนาธาน กรีนนิงออกมากล่าวว่า เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจแจ็ค กรีลิช และเจมส์ แมดดิสัน ซึ่งในมุมมองของผมนะ ผมชอบแจ็ค กรีลิชมากกว่านะ เจมส์ แมดดิสันเหรอ เป็นนักเตะที่เก่งมาก และมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถผ่านบอลได้อย่างแม่นยำทั้งสั้นและยาว แต่ทว่าแจ็ค กรีลิชมีความแตกต่างเล็กน้อย เขาสามารถพาบอลตะลุยฝ่าดงผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไปได้เอง เขามีความมุ่งมั่นและอารมณ์ร่วมกับเกมสูงมาก และในรายของเจมส์ แมดดิสัน มีความคล้ายคลึงกันกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส มากกว่า ขณะที่แจ็ค กรีลิชจะนำความแตกต่างเข้ามาสู่ทีม เขาสามารถหาช่องว่างได้เสมอและพาบอลหลบคู่แข่งถึง 2-3 คน ได้ในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว เขาจะเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่าเมื่อมาที่สโมสรแห่งนี้มากกว่าเจมส์ แมดดิสัน